ไอ้ประเด็นการรับเงินจากคนอื่นเนี่ยนะครับถ้ามันมากกว่า 3,000 เนี่ยตามมาตรา 128 พรบป้องกันและปราบปรามการทุจริตเนี่ยนะฮะแล้วเอามาบริจาคในนามตัวเองเนี่ยมันจะเข้าข่ายมาตรา 72 หรือเปล่าพรรครับเงินบริจาคที่ได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายตอนนี้มึงกำลังซวยนะมึงไม่ต้องมาตัดพ้อเรื่องทุนสแกมเมอร์มันคนละเรื่อง นะครับมันจะเข้าข่ายมาตรา 72 ว่าพรรครับเงินบริจาคที่ได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะสสรับเงินเกิน 3,000 โดยไม่แจ้งประธานสภาซึ่งผิดกฎหมาย นะครับมาตรา 92 และ 93 อาจเป็นเหตุให้ยุบพรรค เขาเรียกว่าระบบเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบสนองความต้องการของพี่ <coughs> อาจจะไม่ได้อยากเอาใจพี่นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้คำนึงนะเขาคำนึงถึงความมั่นคงเขาคำนึงถึงสิ่งที่เขาเรียกว่านะครับ ใครที่สามารถที่จะใช้ในการปฏิบัติภารกิจงานไหนก็แล้วแต่สามารถทำได้ก็ถือว่าขับเคลื่อนไปเพราะเดี๋ยวผลงานมันจะเป็นที่ประจักษ์งงไหมล่ะ นะฮะงงมากเลยนะครับผมนะฮะ <coughs> พอมายุคเสี่ยหนูเนี่ยนะครับผมนะก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆอยู่ๆก็ปิดดีลนู้นปิดดีลนี้ปิดดีลนั้นได้อย่างง่ายดายเสมือนว่าปูพื้นมาให้ก่อนหน้านี้แล้ว ตอนลุงตู่เข้ามาก็เช่นเดียวกันครับเห็นไหมฮะปั้ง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 วางยุทธศาสตร์ต่างๆคือลุงเนี่ยไม่ใช่เพิ่งมาวางยุทธศาสตร์นะครับยุทธศาสตร์มันถูกวางไว้ก่อนหน้าลุงจะเข้ามาแล้ว แต่มันอยู่ที่จะให้ใครมาขับเคลื่อนมันอยู่ที่เขาเรียกว่านะฮะมันจะให้นะครับเขาเรียกว่าต้องการใครที่สามารถที่จะมาขับเคลื่อนได้นะฮะใครที่ซื่อสัตย์ใครที่จงรักภักดีใครที่ ไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียวเนี่ยโอเค นะครับส่วนใครนอกคอกนะฮะนอกเกมนะครับผมนะเข้าไปบ้านจันบ่อยๆนะเข้าไปดิวนู่นดิวนี่ดิวนั่นสักพักก็มาปกป้องนะฮะตระกูลหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็นั่นแหละครับมันก็จะเห็นสันดาน ก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับใช่ครับพี่นะฮะแล้วผมก็ไม่ได้ชอบหนูอย่างที่พี่ๆก็ไม่ได้ชอบแหละนะครับเพราะว่าอดีตนะครับพรรคภูมิใจไทยเองเราก็รู้ไม่ใช่พรรคภูมิใจไทยอ่ะมันก็เกือบทุกพรรคนั่นแหละนะครับที่เล่นการเมืองแบบสมัยก่อนเนี่ยก็เข้ามาขูดรีดเข้ามาคอร์รัปชันต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับแต่อย่างที่ผมย้ำไปประจำว่าสุดท้ายแล้วปัจจุบันนี้เนี่ยพอมีรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยพี่จะเห็นได้ชัดเจนอย่างหนึ่งว่าคนพูดถึงเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยนะฮะน้อยลงมาก นะครับนะฮะน้อยลงมากจนคนไปโฟกัสเรื่องของผลงานเลยซะส่วนใหญ่ฮะ คือพอมันมีรัฐธรรมนูญบล็อกนะฮะบล็อกเรื่องพวกนี้อยู่เนี่ยนะครับนะฮะก็กลายเป็นว่าต้องบีบให้รัฐมนตรีพยายามสร้างผลงานสร้างผลงานสร้างผลงาน นะเห็นไหมฮะเพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่านะครับวินัยทางการคลังก็อยู่นี่ล่าสุดนะครับนะฮะธนาคารแห่งประเทศไทยรายงานนะครับทุนสำรองเพิ่มขึ้นจาก 9.4 เป็น 9.5 แล้วนะ ข้อมูลณวันที่7 <coughs> พฤศจิกายนนะครับ 9.5 ล้านล้าน มีแต่เพิ่ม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 เห็นไหมครับผมนะฮะเพราะนั้นคืออะไรน้องกบคะทุนสำรองมันก็เยอะมากนะคะทำไมไม่เอาออกประชงมาใช้อ๋อก็มารองรับความเสียหายจากการที่ปล่อยให้มันบริหารไงพี่ ก็บอกแล้วพี่ไม่ต้องห่วงนะคะน้องกบพี่ทนไม่ไหวแล้วตอนยุคอุงอิงเห็นไหมฮะพี่ทนไม่ไหวแล้วพี่เหนื่อยประเทศมันเสียหายมากเลยนู่นนี่นั่นต่างๆมากเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวมีวิธีเอาคืนจากภาษี <coughs> เดี๋ยวมีวิธีเอาคืนครับเดี๋ยวก็ค่อยไปไล่ยึดมัน นะฮะเป็นวิธีที่ผมก็งงเหมือนกันนะครับเพิ่งมารู้พร้อมพี่เมื่อไม่นานมานี้ นะครับแล้วเดี๋ยวยังมีเรื่องที่มันฮากว่านั้นอีกนะครับ นะฮะตอนนี้เองเนี่ยนะครับก็เรียกว่าร้อนรนกันเต็มไปหมดนะครับจากการที่นะครับผลงานนะฮะยังไม่ถึง4เดือนนะครับก็มากกว่าผลงานนะครับ3ปีแล้ว ผมไม่เห็นคุณไอซ์เนี่ยนะครับเขาออกรายการ Money นะฮะ Money Way นะครับนะฮะคืออะไรนะคือทางของเงินนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับว่า 200,000 เนี่ยเอามาจากไหน นะฮะแล้วเขาแบบว่าไปพูดนะครับพูดเหมือนไลฟ์โค้ชนะครับแล้วก็มีด้อมส้มคนหนึ่งนะฮะก็ออกมาบอกนะฮะเอาวิดีโอเนี่ยนะครับมาโพสต์นะครับด้อมส้มเขาก็บอกว่านะฮะคนที่คุณไอซ์เนี่ยนะครับคือคนที่เกิดมาพร้อมกับโอกาส นะฮะคิดวางแผนได้ไกล เป็นคนที่เกิดมาไม่มีอะไรเลยนะฮะคิดได้แค่วันนี้จะรอดไหม นะครับนี่อะไรว่านี่ไม่ใช่นิสัยแต่เป็นโครงสร้างสังคมคือโอกาสชีวิตที่ไม่เท่ากันนะฮะคุณไอซ์ก็บอกว่าถ้าจะพัฒนาประเทศต้องพัฒนาการศึกษานะครับปากท้องสร้างโอกาสตั้งแต่ระดับชุมชนนะฮะมึงพูดดีมากเลยนะแล้วมึงจะไปนั่งแก้112ทำป้ามึงเหรอ คือที่มึงพูดมาเนี่ยโครงสร้างสังคมโอกาสชีวิตไม่เท่ากันนะฮะถ้าจะพัฒนาประเทศพัฒนาการศึกษานะครับปากท้องก็ทำไมอีเจี๊ยบไปบอกว่าวางหนังสือถืออาวุธ นะฮะคือมึงพูดแต่มึงพูดดีมากนะครับพูดดีเหมือนไลฟ์โค้ชเลยนะครับแต่เวลามึงแสดงออกมึงอะไรมึงกลับไปแก้ที่รัฐธรรมนูญไปแก้ที่1-2ให้คนไม่ถึง 1% ในประเทศนะฮะซึ่งแม่งได้รับความเดือดร้อนจากการที่อะไรไปด่าไปเลือกเขาเรียกว่าไปล่วงละเมิดนะฮะไปด่าแล้วแม่งไม่มีหลักฐาน นะฮะมันมีโอกาสครับคุณแม่แดงครับแต่มันนั่นแหละครับด้วยสันดานของมันด้วยปากของมันมันก็เลยพลาดพังฮะ แต่คุณแม่ต้องระวังนะครับอย่าไปพิมพ์คำว่าพังเยอะนะ เพราะถ้าคุณแม่ไปพิมพ์คำว่าพังเยอะเนี่ยนะครับมันจะมีด้อมอีกกลุ่มนึงเนี่ยมาตามนะฮะ ซึ่งผมจะช่วยอะไรคุณแม่ไม่ได้ ซึ่งด้อม กลุ่มที่มันเป็นพังๆเนี่ยนะครับมันรุนแรงกว่าด้อมส้มอีกนะฮะ โอ้มันรุนแรงกันทั้งแบบว่าโดนฟ้องร้องกันเต็มไปหมดเลยนะ นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสพลาดได้ครับคุณแม่นะครับอย่าไปพังนะอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงด้อมไหนผมพูดถึง อ่านคอมเมนต์นะฮะ ไม่ได้นะครับมันเอาคลิปไปแขวนเลยนะครับผมมันเอาคลิปไปแขวนมันก็แวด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 ที่มันหาช่องอยู่นะทุกวันนี้มันไม่มีอะไรจะไลฟ์แล้วนะ นะครับก็ต้องเตือนนะฮะเตือนนะครับเพราะเดี๋ยวคุณแม่จะกลายเป็นเหยื่อนะ เนี่ยคุณน้ำแข็งเขาก็บอกว่านะครับดิฉันเนี่ยนะครับบริจาคเงินให้พรรคประชาชนนะฮะ เกิดอันนี้หลังจากเกิดประเด็น 200,000 นะฮะหลังจากเกิดประเด็น 200,000 ซึ่งยังไม่รู้ว่าเงินมาจากไหนนะครับ คือเขาถามมึงว่าเงิน 200,000 เนี่ยมาจากไหนมึงช่วยชี้แจงหน่อยนะครับบอกว่าเงิน 200,000 ไอ้เรื่องประเด็นจักรยานเนี่ยผมไม่ได้สนใจนะครับผมถือว่ามันไร้สาระนะฮะมันไม่ได้มีอะไรนะครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะฮะแต่ว่าไอ้ประเด็น 200,000 เนี่ยน่าสนใจนะครับคือพอเขาถามว่าคุณไอซ์ครับเงิน 200,000 เนี่ยนะครับคุณเอามาจากไหนเหรอครับคุณชี้แจงได้ไหมนะฮะนางก็ตอบตรงคำถามมากๆ เขาตอบตรงคำถามมากๆครับผมนะเขาถามว่าเอาเงิน 200,000 มาจากไหนนะฮะนางก็ตอบว่าดิฉันบริจาคเงินให้พรรคประชาชน ตรงคำถามมากๆครับผมนะฮะดิฉันบริจาคเงินให้พรรคประชาชนนะฮะเหตุผลขอบคุณพี่ลิลินมากๆนะครับผมนะฮะเหตุผลคือไม่มีอะไรมากไปกว่าการรู้ดีว่าพรรคมีข้อจำกัดเรื่องเงินเราไม่มีทุนพลังงานไม่มีทุนเทาสแกมเมอร์ชาติชั่วมาคอยสนับสนุนดิฉันไม่ได้ร่ำรวยบริจาคตามกำลังเรื่องไม่แจ้งทรัพย์สินนะฮะเพราะรวมกันคือเพราะ เรื่องไม่แจ้งทรัพย์สินเพราะว่าทุกคนรวมกันมาให้ดิฉันบริจาค คือมึงไม่ได้ตอบตรงคำถามเลย คือเขาไม่ได้ถามมึงว่ามึงบริจาคให้พรรคประชาชนเพราะอะไร แล้วอีกอย่างนึงเนี่ยนะครับผมนะฮะมึงไม่ต้องมาตัดพ้อว่ามึงไม่ได้มีทุนพลังงานไม่ได้มีทุนสแกมเมอร์ชาติชงชาติชั่วที่คอยสนับสนุนมึงไม่ต้องมาตัดพ้อครับนะฮะเพราะว่าประชาชนมึงที่มึงภูมิใจนักหนาว่า14ล้านเสียงเนี่ยแค่บริจาคคนละบาทให้มึงเนี่ยมึงก็ได้14ล้านบาทแล้วแต่ทำไมมึงต้องมานั่งบริจาคเอง คือแล้วที่ฮาไปกว่านั้นเนี่ยนะครับผมนะฮะไอประเด็นการรับเงินจากคนอื่นเนี่ยนะครับถ้ามันมากกว่า 3,000 เนี่ยตามมาตรา 128 พรบป้องกันและปราบปรามการทุจริตเนี่ยนะฮะแล้วเอามาบริจาคในนามตัวเองเนี่ยมันจะเข้าข่ายมาตรา 72 หรือเปล่าพรรครับเงินบริจาคที่ได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ตอนนี้มึงกำลังซวยนะมึงไม่ต้องมาตัดพ้อเรื่องทุนสแกมเมอร์มันคนละเรื่อง ถ้ามึงมั่นใจว่าพรรคไหนมีทุนพลังงาน back ถ้ามึงว่ามั่นใจว่าพรรคไหนมีทุนสแกมเมอร์มึงเอาหลักฐานมาโชว์เลยทุกคนเขาอยากเห็น เพราะกะละมังโคมันพูดมาตั้งแต่เดือนมิถุนาแล้วบอกว่าจะแฉเรื่องรายชื่อนักการเมือง7คนที่เอี่ยวสแกมเมอร์ตอนนี้กูรอเหงือกแห้งแล้ว กูรอจนเหงือกแห้งแล้วมึงก็ยังไม่เปิดสักทีนึงจนอัจฉริยะแม่งจับไปได้คนนึงแล้ว นะครับมันจะเข้าข่ายมาตรา 72 ว่าพรรครับเงินบริจาคที่ได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะสสรับเงินเกิน 3,000 โดยไม่แจ้งประธานสภาซึ่งผิดกฎหมาย นะครับมาตรา 92 และ 93 อาจเป็นเหตุให้ยุบพรรค นะฮะอาจเป็นเหตุให้ยุบพรรคนะครับผมนะฮะนี่คือสิ่งที่มึงอ่านทุกอย่างแต่มึงไม่อ่านกฎหมาย มึงอ่านทุกอย่างแต่มึงไม่อ่านกฎหมายเพราะอะไรแล้วมึงมีที่ปรึกษาที่มึงบอกว่าเป็นขงเบ้งแต่ขงเบ้งไม่รู้กฎหมาย นะครับมึงสู้อยู่ในการเมืองแบบไหนที่มึงไม่เข้าใจกฎหมายมึงจะเอากฎกูไม่ได้ นะครับเพราะสุดท้ายแล้วมึงเข้าไปในระบบการแข่งขันมึงบอกว่ากฎหมายไม่ได้เอื้อไม่ได้ให้เขาเรียกว่ามึงอยู่ในกระบวนการแบบนี้มึงไม่ได้เปรียบแล้วมึงจะเข้าไปสู่ระบบทำหาอะไร เหมือนอารมณ์มึงสมัครลงแข่งกีฬาประเภทหนึ่งแล้วมึงรู้อยู่แล้วว่ากฎระเบียบนี้มึงไม่ถนัด นะฮะแล้วมึงก็ขี้เกียจอ่าน นะครับแล้วมึงก็ลงแข่งไปโดยที่มึงไม่ได้รู้กฎระเบียบกฎกติกาสุดท้ายแล้วมึงพอไปพลาด นะฮะพอไปพลาดพอไปโดนมึงบอกว่าเขากลั่นแกล้งมึงไม่ใช่มันเป็นความโง่มึง นะครับ <coughs> มาตรา 92 และ 93 นะครับอาจจะเป็นเหตุให้ยุบพรรคได้นะครับมาตรา 126 นะครับคือผู้ดำรงตำแหน่งในพรรคเนี่ยที่รับเงินบริจาคที่ได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย มีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตามที่ศาลกำหนด คือประเด็นเนี่ย นะฮะคือประเด็นเนี่ยงงมากเลยนะครับ คือไม่รู้ใคร นะไม่รู้ใครเอาตังไปบริจาคให้น้ำแข็งและให้น้ำแข็งมาบริจาคให้พรรคใครก็ไม่รู้ ใครก็ไม่รู้ที่มันรู้กฎหมายพวกนี้ นะฮะใครก็ไม่รู้จริงๆมันแสบมาก อารมณ์ประมาณเหมือนล่อซื้อ นะฮะเหมือนล่อซื้อนะครับเหมือนอารมณ์ประมาณเฮ้ยคุณอุ๊งอิ๊ง ไปเจรจากับฮุนเซนโดยตรงไหม นะฮะถ้าเจรจาได้ คุณอุ๊งอิ๊งก็จะได้หน้านะแต่คนที่ไปบอกให้อุ๊งอิ๊งไปเจรจา ไม่รู้ใคร นะฮะนำพาไปสู่จุดที่คลิปหลุด แล้วก็ไม่รู้ใคร นะครับที่เอาเงินมาให้สส แล้วให้สสบริจาคเข้าพรรค นะฮะแล้วสุดท้ายก็ต้องมานั่งตัดพ้อว่าที่ดิฉันบริจาคให้พรรคประชาชนเหตุผลไม่มีอะไรมากเพราะฉันรู้ดีว่าพรรคคนละเรื่อง อนาคตใหม่มึงก็ผิดนะฮะผิดตรงที่มึงไม่ได้อ่านกฎหมายทางบัญชี สุดท้ายมึงก็โดนยุบพรรค พรรคก้าวไกลก็เช่นเดียวกัน นะมารอบนี้คือปชน.นะครับ44 สสมึงก็ยังไม่จบนะฮะนี่มึงจะไปโดนคดีอย่างนี้อีกแล้ว นะแล้วมึงแจกแจงไม่ได้ด้วยเพราะอะไรอ่ะ มึงกล้าแจกแจงหรือเปล่าว่าใครเป็นคนให้มึงมานะฮะแล้วเกิดไอ้คนที่ให้แม่งเป็นทุนเทามาอีกอ่ะ นะครับก็ไม่ได้ยาก นะฮะ ก็อาจจะ จับทุนเทามานะครับแต่ก่อนที่มึงจะอ่ะไม่เป็นไรมึงกูจับมึงกูยึดทรัพย์มึงไม่เป็นไร แต่กูจะลดโทษให้มึงนะมึงทำอย่างนึงดิ มึงเอาเงินไปบริจาคให้ไอซ์ รัชนกแล้วไปฝากไป เข้าพรรคมันหน่อย